พี่เห็นว่าแกพักหลังนะทำงานได้ดี แล้วพี่ก็อยากจะพักผ่อนด้วย
พี่พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงอะพี่
พี่อยากจะยกบริษัทเนี่ย ให้แกบริหารต่อ
หมดเวลาของแกแล้วเว้ยไอ้ซัน มึงไม่ต้องงง มึงดูเอกสารในนี้ซะ แล้วมึงจะเข้าใจ สี่โมง
โอ๊ย
เอ้ย
ขอโทษค่ะ
ขอโทษเช่นกันครับเออเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เออไม่เป็นไรค่ะ เออ งั้นเดี๋ยวฉันขอเลี้ยงกาแฟคุณแล้วกันนะคะเพื่อเป็นการขอโทษที่ฉันเดินชนคุณนะคะ
โอ๊ยผมว่า ไม่ดีกว่าครับเอางี้ไหมครับผมเองก็ผิดเหมือนกันนะครับที่ไม่ทันมองเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเลี้ยงกาแฟคุณแทนแล้วกันนะครับ
โอ๊ยไม่ได้ค่ะ
ทำไมล่ะครับ
ก็เราผิดทั้งคู่อะค่ะงั้นเดี๋ยวเราหารกันแล้วกันนะคะ
คุณนี่นะ <laughs> เอ่อว่าแต่ชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อวิวค่ะ
ผมซันนะครับ งั้นเอางี้ไหมครับพอดีว่าผมมีร้านกาแฟอยู่ตรงนี้ครับไปกินไหมครับ
อ๋อ ได้ค่ะ
งั้นเชิญเลยครับ
ซันคะ
ครับ
ซันแน่ใจหรือเปล่าอะว่าพี่ชายซันเขาจะชอบวิว
แน่ใจสิครับอีกอย่างนะวิวกับซันเราคบกันตั้งนานแล้วซันก็อยากให้วิวเนี่ยได้รู้จักพี่ชายซัน
ค่ะ
เอ้ามาแล้วเหรอวะซัน
อ้าวพี่ชัย
อืม
พี่ชัยสวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีอ้าวสวัสดีครับอืมนี่คงเป็นวิวแฟนของแกใช่ไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ใช่ครับพี่ นี่วิวครับเป็นแฟนผมเองครับพี่
อืม อืมหน้าตาสาสวยนี่แกนี่ช่างเลือกนะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วนี่วิวทำงานอะไรล่ะ
อืม
อ๋อตอนนี้ยังไม่มีงานทำอะค่ะพอดีวิวเพิ่งออกจากที่เก่า
อืมงั้นเหรอเอ้าซันทำไมแกไม่เอาวิวไปทำงานเป็นเลขาส่วนตัวของแกล่ะ
พี่ชัยครับพี่ชัยอนุญาตเหรอครับ
เอ้าก็ต้องอนุญาตสิมีเลขาส่วนตัวเป็นคนใกล้ตัวดีจะตาย
พี่ชัยครับขอบคุณมากเลยนะครับ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอก
ขอบคุณนะคะ
อืมแล้วเดี๋ยวเย็นนี้อยู่ทานข้าวด้วยกันก่อนแล้วกันนะ
อืมได้ค่ะ
อืม ได้ครับพี่ชัยครับแล้วก็ให้วิวเนี่ยเริ่มงานได้เลยใช่ไหมครับ
แล้วแต่แก
ขอบคุณนะพี่ พี่ชัยพี่ เห็นพี่ให้คนไปตามผมมามีอะไรหรือเปล่าพี่
เอ้า ใช่นั่งก่อนดิซัน
โอเคครับ
คือพี่มีเรื่องจะคุยกับแกอะพี่เห็นว่าแกพักหลังอะทำงานได้ดีแล้วพี่ก็อยากจะพักผ่อนด้วย
พี่ชัย พี่พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงอะพี่
อืม พี่อยากจะยกบริษัทเนี่ย ให้แกบริหารต่อ
เอ้ย พี่ชัย จริงเหรอพี่
จริงสิ ก็แกเป็นน้องพี่นี่
พี่ชัย ขอบคุณมากเลยนะพี่ ผมสัญญานะพี่ว่าผมเนี่ยจะบริหารงานให้ดีที่สุดเลยครับ
อืมดีละ พี่เห็นแกสัญญาแบบเนี้ยพี่ก็สบายใจ
ครับพี่ งบตรงนี้
ที่รักยังทำงานอยู่เหรอคะ
ใช่ครับ
ทำหนักไปหรือเปล่าเนี่ยพักผ่อนบ้างนะวิวเป็นห่วง
วิวผมทำได้อยู่แล้วแหละสบาย
ถามกี่ทีก็บอกว่าไหวทุกทีเลยอ่ะ อ๋อซันคะวิวมีเอกสารมาให้เซ็น
ครับ อ๋อเอ้าแล้วเอกสารอะไรอ่ะ
ก็เอกสารที่เราจะเปลี่ยนชุดของพนักงานใหม่ไงคะวิวหาโรงงานตัดให้เรียบร้อยแล้วนะ
นี่วิวเอกสารแค่เนี้ยคุณแซนทำผมก็ได้นะ
โอ๊ยไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าซันอะเป็นเจ้าของบริษัทถ้าซันไม่เซ็นเนี่ยพนักงานคนอื่นนินทาวิวแย่เลย
อืม ก็ได้ครับมาให้เซ็นตรงไหนมา
นี่ค่ะตรงนี้นะ
อ๋อตรงนี้หนึ่งจุดตรงนี้หนึ่งจุดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าได้ครับ นี่นะ อืม อ่ะเรียบร้อยนี่ครับ
งั้นเดี๋ยววิวไปก่อนนะคะไม่กวนแล้วซันทำงานต่อเถอะ
แต่วิวเนี่ยรอบคอบจริงๆเลยนะไหนมาให้ชื่นใจหน่อยสิ
อืมที่บ้านน่ะไม่เอาที่นี่ที่ทำงาน
ก็ได้ งั้น
ไปแล้วค่ะ
ครับผม ถึงไหนแล้วเนี่ย
เออ นี่ที่รัก งานที่ผมให้คุณทำเนี่ย เป็นไงบ้าง
หืมระดับเนี้ยไม่มีพลาดอยู่แล้วค่ะ
<laughs> ดี ต่อจากนี้เนี่ยนะ เราสองคน ก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้น มีความสุขไปตลอดชาติ <laughs> นี่ คุณรู้ไหม ว่าผมเนี่ยนะ ไม่ชอบที่หน้าไอ้ซันมาตั้งนานแล้ว มีทั้งเงิน มีทั้งบริษัท <laughs> คอยดูนะ ต่อไปเนี่ย ทุกอย่าง มันต้องตกมาเป็นของผมคนเดียว
ที่รัก วิวทำเพื่อพี่ขนาดนี้แล้วอะ อย่าทำวิวเสียใจนะคะ
นี่ พี่ไม่ทำให้วิวเนี่ย เสียใจแน่นอน
หมดเวลาของแกแล้วเว้ยไอ้ซัน
ไอ้ดิม นี่แกมาได้ไงเนี่ย วิวนี่เรื่องอะไรกัน
เฮ้ย มึงไม่ต้องงง มึงดูเอกสารในนี้ซะแล้วมึงจะเข้าใจเอง
เอกสาร เฮ้ย
ต่อไปนี้เนี่ย บริษัทของมึง ตกเป็นของกูแต่เพียงผู้เดียว แล้วมึงอ่ะ ออกไปจากโต๊ะทำงานกูอยู่นี้ไป รอพอ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ครับผม
จับตัวมันออกไปดิ
ไปครับ
เฮ้ยเฮ้ยปล่อยนะเว้ยไม่ไม่ฉันว่าเอกสารนี้มันเป็นของปลอมแน่ๆใช่ปะ
ไอ้ซัน เอกสารมันจะปลอมได้ยังไงวะ
เฮ้ย
มึงจำลายเซ็นของมึงเองไม่ได้เลยไงฮะ
อ๋อซันคะวิวมีเอกสารให้เซ็น
ครับ อ๋อเอ้าแล้วเอกสารอะไรอ่ะ
ก็เอกสารที่เราจะเปลี่ยนชุดของพนักงานใหม่ไงคะ
มาให้เซ็นตรงไหนไหม
นี่ค่ะ ตรงนี้นะ
อ๋อตรงนี้หนึ่งจุดตรงนี้หนึ่งจุดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ได้ครับ นะ วิว คุณทำแบบนี้กับผมได้ยังไงอ่ะ ผมรักคุณมากเลยนะ ทำไมเป็นแบบเนี้ย
ตาสว่างสักทีนะคะ วิวจะบอกอะไรให้นะ ว่าที่วิวยอมทนอยู่กับซันเนี่ย วิวไม่ได้รักซันเลย วิวอะทนอยู่เพื่อเราวันนี้แหละค่ะ
นี่กูว่านะ มึงไม่ต้องพูดอะไรแล้ว ที่เนี่ยตกเป็นของกูแล้วเพราะฉะนั้น <laughs> น้องเอามันออกไป
ครับ
เฮ้ยไม่นะเว้ยเฮ้ย
อย่าขัดขืน
หยุด
เฮ้ยปล่อย
เฮ้ยเฮ้ย
ปล่อยซันเดี๋ยวนี้
ใช่
แกไม่เป็นไรนะ
ไม่พี่
เดี๋ยวพี่จัดการเอง
หลักฐานมันก็เห็นอยู่ว่าผมเป็นเจ้าของบริษัทนี้ มันจะไม่ใช่ได้ยังไงพี่ชาย อุ้ย นี่ มึงกล้าตบกูเลยเหรอ
ยิ่งกว่านี้ฉันก็ทำได้ นี่คือหลักฐานการเอาผิดพวกแก ทุกอย่างที่พวกแกทำเร็วๆไว้อะการยักยอกทรัพย์อะไรต่างๆฉันแอบมองดูห่างๆและเก็บไว้ในนี้หมดแล้ว อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะว่าพวกแกทำอะไรอยู่ไม่งั้นฉันอยู่วงการนี้ไม่ได้หรอกวะ ฉันจะเอาหลักฐานเนี่ยมอบให้กับตำรวจพวกแกสองคนติดคุกแน่
ซันคะ พี่ชัย วิวขอโทษนะคะ ให้โอกาสวิวอีกครั้งนะ
เฮ้ยพูดอะไรเนี่ย
วิว เธอยังกล้ามาขอโอกาสอีกเหรอ ฉันรู้แต่แรกแล้วว่าเธอเป็นคนยังไง ที่ฉันยกบริษัทให้ซันบริหารเนี่ยเพื่อซันจะได้เห็นธาตุแท้ของเธอว่าเธอเป็นคนยังไง และฉันจะบอกอะไรให้นะ การที่เธออยากได้อะไรบางสิ่งบางอย่าง เธออาจจะรักษามันไว้ไม่ได้ก็ได้ เพราะว่าคนอย่างเธอมันไม่มีวาสนาพอกับสิ่งสิ่งนั้น รปภ จับมันสองคนออกไปเดี๋ยวนี้
ครับ
เฮ้ย
ใช่ครับ
ซันวิวขอโทษอ่ะ
ฝากไปก่อนนะมึงสองคนอ่ะ
ไปครับ
พี่ชัยพี่ ผมต้องขอโทษด้วยนะพี่ ผมไม่คิดเลยว่าวีเขาจะเป็นคนแบบเนี้ย ผมว่าหลังจากเนี้ยผมไม่กล้าบริหารงานต่อจากพี่แล้วอะ
ซันแกฟังพี่นะเว้ย สิ่งเนี้ย มันถือว่าเป็นบทเรียนว่ะ คนเรามันผิดพลาดกันได้ และอีกอย่าง พี่ก็ยังเชื่อว่าคนอย่างแก จะบริหารบริษัทนี้ให้มันเติบโตออกไปแทนพี่ได้ อย่าคิดมากเลย
พี่ชัย
离开
ผมขอบคุณพี่มากเลยนะ
你，还有一个我来陪，怎么
ที่พี่เชื่อใจในตัวผมอะ
ก็แกเป็นน้องพี่นี่หว่า
舍得让你受尽冷风吹？就算全世界在下雪，就算候鸟已南飞，还有我在这里痴痴的等你归。
ครับพี่